มาทานอาหารเย็นกันนะครับ มาสมุยก็ต้องมาลองอาหารภาคใต้อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นแกงเหลืองเอ่อปลาอะไรไม่รู้นะครับ ใส่ใส่ยอดมะพร้าว อืม รสชาติ บอกได้เลยว่า มาถึงภาคใต้แล้ว ใส่ยอดมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวลองชิมอีกอีกอัน โอ้รสชาติ รสชาติแบบแกงส้ม อุ้ย อันนี้เป็นยำ มันเหมือนส้มตำมะม่วงอ่ะ อืม ยำทะเล สไตล์รสชาติแบบอร่อยมาก ไอตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับ สาหร่ายทะเล กินเคี้ยวแล้วมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อย เยี่ยม ส่วนจานนี้ก็เป็นเทมปุระทอด อืม รสชาติจัดจ้านถูกใจ มาแล้วมาถึงสมุยแล้ว เยี่ยมยอดครับ